สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปสาธิตการทำน้ำมะม่วงเบานะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยเอ๊ะมะม่วงเบาเนี่ยปกติเราจะเจอแต่ที่เขาทำเป็นแช่อิ่มใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ย อาจารย์จะสาธิตการทำน้ำมะม่วงเบา วันนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้หลักการแปรรูปด้วยความร้อนนะคะ บรรจุทั้งในขวดพลาสติก แล้วก็บรรจุในขวดแก้วนะคะ ที่สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้ วิธีการนะคะทำได้ง่ายเพราะว่าตัวมะม่วงเบาเนี่ยมีรสเปรี้ยวนะคะจากความเปรี้ยวของตัวมะม่วงเบาเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำน้ำมะม่วงเบา 100% ได้นะคะ ที่อาจารย์สาธิตวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15% นะคะ โดยที่จะไม่จำเป็นต้องเติมกรดลงไปนะคะ แล้วก็มีการปรับน้ำตาลเล็กน้อย เติมเกลือเล็กน้อยเพื่อให้รสชาติ ที่กลมกล่อมนะคะ ค่ะ เราก็จะทำการปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อมะม่วงเบาออกมาจากเม็ดนะคะ ถ้าเป็นส่วนที่แก่นะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าเราจะต้องเลาะพยายามส่วนที่เป็นเนื้อออกมานะคะหลังจากที่เราได้เนื้อมะม่วงเบาแล้วนะคะ เราจะมาปั่นนะคะ เพื่อคั้นน้ำโดยใช้เครื่อง ปั่นแห้งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคั้นเฉพาะเอาแต่ส่วนน้ำนะคะ โดยคั้นผ่านกรองโดยใช้ผ้าขาวบางช่วยในการคั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคั้นน้ำเพราะว่าเราไม่อยากได้ตัวที่เป็นกากที่เป็นกากหยาบนะคะ ก็คั้นเฉพาะเอาส่วนที่เป็นน้ำออกมาค่ะ หลังจากเราได้เนื้อมะม่วงเบามาแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมส่วนผสมอื่นนะคะ วันนี้เราจะเตรียมน้ำมะม่วงเบาที่ 3 กิโลนะคะ หรือว่า 3 ลิตรนะคะ โดยใช้ตัวเนื้อมะม่วงเบาเนี่ยที่ 15% นะคะ ก็คือ 450 กรัมนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ เพื่อทำน้ำเชื่อม นะคะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็เติม เกลือนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมะม่วงเบาลงไปนะคะ พอได้ 85 องศาในการพาสเจอไรซ์นะคะ ไม่จำเป็นต้องต้มให้เดือด เพราะว่าการเดือดเนี่ยจะทำให้อาจให้เสียกลิ่นรสได้ แต่ความร้อนที่ประมาณ 85-90 เนี่ยถือว่าเป็นการพาสเจอไรซ์ที่อุณหภูมิสูงแล้วนะคะ ขวดแก้วและขวดพลาสติกก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราก็จะลวกในน้ำร้อนก่อนนะคะ ถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ยเราอาจจะนึ่งก็ได้นะคะ ประมาณ 5 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าใช้การล้างด้วยน้ำร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ การบรรจุนะคะ เราบรรจุจะใส่ขวดแก้วก่อนนะคะ ขวดแก้วเนี่ยก็จะผ่านการลวกน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าอุปกรณ์ที่อาจารย์ใช้เนี่ยจะเป็น สแตนเลสทั้งหมดนะคะเราก็จะฆ่าเชื้อโดยการลวกน้ำร้อนนะคะเราจะเริ่มจากการบรรจุในตัวขวดแก้วก่อนนะคะเนื่องจากขวดพลาสติกที่วันนี้อาจารย์ใช้เนี่ยเราเรียกว่าขวดพลาสติกแบบ PET ทนร้อนนะคะสังเกตได้ยังไงจะทนร้อนคำว่าทนร้อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยขวดตัวนี้ทนได้ถึง90องศานะคะสังเกตได้คือคอจะขาวนะคะสามารถบรรจุร้อนได้แต่ถ้าเป็นขวดน้ำธรรมดาที่เราน้ำดื่มเนี่ยค่ะตัวนี้จะทนได้ไม่เกิน60นะคะแต่อันนี้สามารถการบรรจุร้อนได้เนี่ยก็จะยืดอายุการเก็บได้นะคะโดยที่ถ้าบรรจุขวดพลาสติกแล้วเก็บแช่เย็นเนี่ยก็จะอยู่ในตู้เย็นได้ไม่ต่ำกว่า3เดือนนะคะแต่ถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ยเราบรรจุร้อนเสร็จปิดฝาแล้วเราไปนึ่งซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเก็บที่อุณหภูมิห้องได้นะคะ ต้องปิดฝาทันทีนะคะอันนี้เราบรรจุตอนร้อนเนี่ยเรายังสามารถจับขวดได้อยู่เพราะว่า ขวดก็จะมีความค่อนข้างหนานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดฝาทันทีนะคะส่วนตัวขวดแก้วนะคะเราจะต้องนำไปนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตัวขวดแก้วเนี่ยเราจะเก็บที่อุณหภูมิห้องนะคะ น้ำมะม่วงเบาเรานึ่งไป10นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำลงจากเตาแล้วก็เตรียมที่จะแช่น้ำลดอุณหภูมินะคะ ค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้วนะคะให้ขวดเย็นตัวลงเล็กน้อยก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปแช่น้ำนะคะเราก็มาแช่น้ำได้เลยนะคะ ก็แช่น้ำจนกว่าจะเย็นจนรู้สึกว่าเราจับได้นะคะอาจจะอุ่นๆเล็กน้อยแล้วก็ค่อยนำขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ความร้อนจากขวดที่ยังอุ่นอยู่เนี่ยทำให้ไอ้น้ำที่เกาะอยู่ที่ขวดเนี่ยสามารถระเหยได้แล้วก็ขวดก็จะแห้งได้นะคะวันนี้เราก็จะได้น้ำมะม่วงเบานะคะบรรจุขวดพลาสติกแล้วก็บรรจุขวดแก้วนะคะโดยที่น้ำมะม่วงเบาบรรจุขวดพลาสติกเนี่ยจะต้องเก็บแช่เย็นนะคะโดยมีอายุการเก็บไม่ต่ำกว่า3เดือนนะคะส่วนในขวดแก้วเนี่ยสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้อายุการเก็บก็ไม่ต่ำกว่า1ปีนะคะโดยขวดแก้วเนี่ยแตกต่างจากตัวขวดพลาสติกก็คือตัวขวดแก้วเนี่ยเราจะใช้ฝาที่มียางรองด้านในนะคะซึ่งจะมีคุณสมบัติในการป้องกันการซึมผ่านของอากาศนะคะถ้าสามารถป้องกันการซึมผ่านของอากาศได้เนี่ยทำให้ขวดแก้วเนี่ยปิดสนิทเชื้อจุลินทรีย์ไม่สามารถปนเปื้อนลงไปได้นะคะทำให้ขวดแก้วเนี่ยสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้การพาสเจอร์ไรซ์ตัวน้ำมะม่วงเบาเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายเชื้อจุลินทรีย์ได้ทั้งหมดแล้วนะคะส่วนความเป็นกรดเนี่ยจะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ที่สร้างสารพิษได้นะคะการบรรจุในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะคะโดยเฉพาะขั้นตอนของการบรรจุร้อนนะคะจะช่วยไล่อากาศออกจากตัวบรรจุภัณฑ์แล้วก็ทำให้ภายในเป็นสุญญากาศก็สามารถป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราได้นะคะสามารถใช้ในการยืดการเก็บน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะอาจารย์จะเน้นย้ำเลยนะคะว่าทำได้เฉพาะน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเท่านั้นถ้าไม่เปรี้ยวนะคะอย่างเช่นน้ำเก๊กฮวยหรือว่าน้ำลำไยนะคะเราจำเป็นต้องใช้การสเตอริไลซ์นะคะเพราะว่า น้ำ2ตัวนี้ก็คือหรืออื่นๆเลยเนี่ยที่ไม่เปรี้ยวเนี่ยไม่มีความเป็นกรดไม่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ได้นะคะถึงแม้ว่าจะทำกระบวนการนี้ก็ต้องเก็บแช่เย็นไม่สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้นะคะอันนี้จะเป็นข้อแนะนำในการทำเลยว่าวิธีการที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยเฉพาะน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเท่านั้นนะคะคือถ้าชิมแล้วเนี่ยมีรสเปรี้ยวเนี่ยก็แสดงว่า pH ต่ำกว่า 4.6 แน่นอนนะคะแต่ถ้าเราไม่ทราบว่าเอ๊ะมันมีความหวานด้วยนะความเปรี้ยวด้วยนะก็แนะนำให้ตรวจวัด ตัวค่า pH โดยใช้เครื่อง pH meter นะคะ หรือส่งตรวจได้ที่สถาบันก็ยินดีรับตรวจให้เช่นเดียวกันค่ะ